โอเคครับ กลับมาต่อกัน part ที่สามนะครับ อันนี้เราโผล่มาที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย นี่มันเป็นเกมพนักงานออฟฟิศจริงๆหรือเปล่านะ โอ้ ฉันขอเหรียญนั้นได้ไหม คุณนกโคบอกไม่ได้นะ อ่า งั้นเดินไปก่อนเนาะ นี่อะไรเอ่ย ทีวีนะ หยิบไม่ถึง นี่คืออะไรไม่รู้ครับ เรามีเชือก เตารีด ทำอะไรไม่ได้เนาะ ไปต่อได้ไหม เอ ไปต่อได้ อะไรเนี่ย คุณต้นคริสต์มาสฮะ คือไง เปิดไฟเหรอ อันนี้มี มีหกดวงนะครับ อันนี้คือเราต้องเปิดให้ได้แบบ แบบด้านขวาใช่ไหม โอเค เออ อันนี้เหมือนมันสอนให้เนาะ อันนี้มีไฟสว่างอันหนึ่งนะฮะ อ่า เหมือนถ้าเราเดินซ้ำแล้วมันจะสว่างขึ้นนะฮะ อันนี้ยังไงเอ่ย นี้ปะวะ ได้ไหม ไม่ได้ครับ อันนี้ไม่สว่าง อ่า โอเค โอ้ อันนี้ยากครับ ยังไงนะ อย่างนี้เปล่าเอ่ย อ่า อย่างนี้ป่ะครับ โอเค ด่านสุดท้าย ยังไงนะ อย่างนี้ได้ไหม เฮ้ย ได้ว่ะทุกคน เอ้า ขาดตรงนี้ อืม ยากครับ เล่นยังไงนะ วนอย่างนี้ได้ไหม อืมฮึ เอาวางนี้ ปุ๊บปุ๊บ มันจะไม่สว่างเหมือนเดิมครับ อย่างนี้ได้ไหม อ่า อย่างนี้ได้ครับ นี่ไง โอเค แล้วไงต่อ หืม ได้อะไร ได้นกฮูก ตรงนี้น่าจะมีเท่านี้ครับ โห ยังไปต่อได้อีก โอ้อันนี้คืออะไร ให้คลิกเล่นเหรอปึ๊บ แต่เหมือนมันมี interaction นะครับ แต่เราคลิกไม่ทันครับ ปึ๊บ โอเค โอเค อะไรเอ่ย ได้รีโมทฮะ รีโมทนี่น่าจะเอาไปกดทีวีนะ ผมคิดว่านะฮะ เฮ้ย เหรียญ เราเจอเหรียญอันนึง โอเค แล้วก็มีกรรไกรนะ หยิบได้ง่ายดายนะฮะ มีอะไรอีกไหม ด้านนี้ไม่มีครับ ยังไปได้อีกเหรอ ฮะ เจ้าลูกไฟสีแดง สวัสดี น่ากลัวนะฮะ ยังไงนะ ขอเหรียญสามเหรียญเหรอ แลกกับ ลูกไฟนี่ใช่ไหม อืม เตารีด กรรไกรตัดเหรอ อะไร ได้ช้อนมาแทนเตา เตารีดอ่ะ ไม่มีครับ อ๋อ ไม่ได้เว้ย สรุปว่าเตารีดนี่ไม่มีประโยชน์เหรอ อันนี้ อะไรเอ่ย เอาเชือกมาผูก ชิงช้า แล้วไง คืออะไร ตะกี้เหมือน ไปดูก่อนครับ อืม ทำไมนก ตุ๊กตาวูดูเหรอ มันห้อยหัวเหมือนกันเลยครับ อืม ขอเหรียญหน่อย คลิก แย่งไม่ได้ครับ ยังไม่ยอมให้ครับ หรือว่าต้องกดทีวีหรือเปล่า นี่อะไรอ่ะ มันคืออะไรครับ กากบาทตรงต้นไม้สามต้นเหรอ หมายถึง เป็นแผนที่อะไรอย่างงี้ป่ะ อ่า ต้นไม้สามต้น อันนี้มั้ง อ้าว ใช้ช้อนขุดเหรอ อ่า ได้เหรียญครับ เราได้สองเหรียญ แต่ว่าของหายหมดเลยนะ ต้องไปเคลียร์กับไอ้นกฮูกตะกี้นะครับ ทำยังไง อ๋อ อ๋อ ไปดูอีกทีนะครับ อาจจะตก อ่า โอเค เราได้เหรียญแล้ว โอเค ช่วยได้ไหมเนี่ย ช่วยไม่ได้ครับ เดี๋ยวก็คงขึ้นมาได้เองอะนะ แปะช่วยได้ไหม ไม่ได้ครับ โอเค ฉันมีเหรียญมาให้แกแล้ว หา อะไร ยังไม่ให้ฟรีๆ อันนี้คืออะไร คืออะไรเอ่ย หา อ๋อ ต้องเรียงเป็นเส้นตรงเนี่ยเหรอถึงจะผ่าน เอ่อ คล้ายๆ เขาเรียกอะไรนะ โอ เอ็กซ์ อะไรอย่างนั้นนะครับ ยากครับ เอาใหม่ทีดิ อ่า นี่ไงเราบังคับมัน ให้เดินทางไหนไม่ได้ครับ นอกจากเดินตัวกลางนะ แล้วเราก็เข้าแทน อะไรกัน เล่นชนะ ไอ้ลูกไฟก็หนีไปซะงั้น โอ้ย เจ้าลูกไฟนี่มันจะพาเราไปไหนนะเนี่ย โอเค อ่ะ งั้น part สามจบเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ part สี่นะครับ